สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวาน นักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตคิวงานน้องลีโอและมีอยู่หนึ่งโพสต์นะครับที่เห็นแล้วรู้สึกประทับใจในความตั้งใจของน้องลีโอและแม่เพ็ญนะครับไปเริ่มจากโพสต์ของแม่เพ็ญก่อนเลยนะครับผมอ่านไปผมกระจุกไปนะครับกับความคิดนี้แม่เพ็ญมีโพสต์ไว้ดังนี้การที่เราช่วยเหลือคนสักคนมันเป็นภาระหนักอยู่เต็มใจช่วยเพื่ออนาคตเด็กคนหนึ่งไม่ได้มีมากโขแต่ช่วยไว้ในระดับหนึ่งในเมื่อเราพร้อมที่จะแบกภาระนี้และทำให้คนที่เรารักมีอนาคตที่ดีเราก็สุขใจแฮชแท็กส่งพี่ส่งน้องคนละโรงเรียนขอบคุณลูกชายที่บอกอยากส่งเสียให้น้องเรียนตั้งใจเรียนนะเด็กๆแบ่งเบาตายายอนาคตของเด็กน้อยพี่ลีโอสู้ๆปิยฉัตรอธิปโสดาลีโอก็อ่านไปน้ำตาซึมไปนะครับน้ำใจเหลือล้นจริงๆนะครับสำหรับน้องลีโอแม่เพ็ญไปต่อที่คิวงานน้องนะครับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้น้องมีงานที่จังหวัดสกลนครเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นงานปิดนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดไม่ได้ไปรอชมทางไลฟ์สดได้นะครับก็ขอให้น้องลีโอแม่เพ็ญและทุกๆท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโอไมค์หมดหนี้แม่เพ็ญแม่น้องลีโอและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ